One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ละจ้าชมมามอยหอยสังกับโตโต้เทไทยจ้า สวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ5 โมงกว่าไปแล้วนะคะ กินข้าวเย็นแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เมื่อเช้าก็อุณหภูมิแค่1 องศาเองนะคะสำหรับทางบ้านโตโต้นะคะแต่ฝั่งไทยเราทางเมืองไทยทางร้อยเอ็ดทางบ้านเกิดก็ 40 41 42 ไปเลยนะคะ ดูที่ แอปดินฟ้าอากาศก็ 40 กว่าองศาทุกวันน่าสงสารคนแก่คนเฒ่าคนทางบ้านเราเมืองไทยค่ะ สิ่งที่แบ่งกันไม่ได้จริงๆก็คือดินฟ้าอากาศนี่แหละค่ะ น่าจะ balance กันหน่อยนึงนะคะ น่าจะแบ่งไปทางยุโรป 20 องศา แบ่งไปทางเมืองไทย 20 องศา ก็จะได้มีความเย็นกันหน่อยนะคะ สู้กันต่อไปนะคะตัวเองก็จะสู้กับความหนาวต่อไปนะคะ รอบค่ำมาเพิ่งมีแสงแดดแสงสว่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะผ่าน ฤดูหนาว ความสว่างก็จ้าออกเรื่อยๆ ยืดยาวออกไปจน3 ทุ่มเลยทีเดียวนะคะ อีก 2-3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ อาจจะ ความสว่างยาวไปถึง5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็ว่าได้นะคะ เหมือนทางนอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนทางนู้นนะคะ สว่างถึงเที่ยงคืนก็มีนะคะ เอาว่ากันไปกับดินฟ้าอากาศนะคะ สู้กันต่อไปทั้งร้อนทั้งหนาวก็ว่ากันไป เราอยู่ในโลกใบนี้เนาะค่ะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ มีข่าวร้ายก็ว่าได้ค่ะ วันนี้ ช่วงเช้าๆค่ะสำหรับแม่ย่าของตัวเองก็อายุนางก็ 86 87 แล้วนะคะ แกก็เพิ่งไปเที่ยวมากับน้องสาวพ่อใหญ่ค่ะกับลูกเขยกับหลานๆเข้าไป4 คน 5 คนเข้าไปประเทศอิตาลีเพิ่งกลับมาได้3 วันนะคะ เมื่อวานโตโต้ก็บ่นให้ พ่อใหญ่อยู่ค่ะแทนที่จะโทรไปถามข่าวแม่บ้างมาจากไปเที่ยวเป็นแบบไหนเธอไป เพราะว่าแกก็ อายุมากแล้วนะคะแกก็ไม่อยากจะนั่งเครื่องนั่งอะไรแล้วแล้วอีกอย่างคนแก่นะคะบางคนเขาก็ไม่ สามารถขึ้นเครื่องได้ถ้าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแต่แม่ย่าก็ถือว่าแข็งแรงถือว่าฟิตดีอยู่นะคะ โตโต้ก็บอกแฟนนะคะบอกเมื่อวานก่อนโทรคุยกับแม่บ้างว่าเป็นยังไงไม่ถามข่าวแม่เลยเห็นพวกเธอเงียบใส่กันอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้โตโต้ก็บ่นให้แกแกบอกว่าปล่อยให้แม่พักผ่อนก่อนเขาเพิ่งไปเที่ยวมา 2-3 วัน เดี๋ยวเราค่อยโทรคุยหรือว่าค่อยไปเยี่ยมเขาก็ได้ เมื่อเช้าค่ะ ปั่นจักรยานนะคะแม่ย่าออกจากบ้านไปนะคะ9 โมง 10 โมงนี่แหละค่ะไปซื้อของที่ซุปเปอร์นะคะเพราะว่าแกก็อยู่คนเดียวแกไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราบ้านพักคนแก่นะคะแกยังแข็งแรงสามารถดูแลตัวเองได้อยู่แกก็อยากจะอยู่บ้านนะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้นะคะ บ้านโตโต้กับบ้านแม่ย่าก็ไกลกันราวๆเท่ากับร้อยเอ็ดไปขอนแก่นนะคะขับรถไปก็2 ชั่วโมงหรือว่าเกือบ2 ชั่วโมงก็ว่าได้ค่ะเขาอยู่ตอนเหนือส่วนมากทางนู้นหมู่บ้าน เดียวกันก็จะมีพี่ชายพ่อใหญ่อยู่ที่นู่นน้องสาวก็อยู่ต่างหากน้องชายก็อยู่ ถือว่าไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับพี่ชายก็หมู่บ้านเดียวกันแต่อยู่คนละฟากแค่นั้นเอง แล้วก็หลานลูกพี่ชายของพ่อใหญ่นี่ก็อยู่ใกล้กันเขาก็มาหา กันเรื่อยนะคะแทบทุกวันก็ว่าได้แต่ทีนี้เมื่อเช้าค่ะ แม่ย่าปั่นจักรยานไปซูเปอร์นะคะตั้งแต่9 โมง 10 โมงนั่นแหละค่ะไปพาจักรยานล้มค่ะ พ่อใหญ่ก็เป็นห่วงโตโต้ก็บ่นให้เห็นไหมล่ะตอนนี้เข้าโรงพยาบาลค่ะคนแก่ล้มด้วยแล้วก็ได้ยินว่าสะโพกแตกหรือว่าร้าวก็ไม่รู้ต้องผ่าตัดด้วยนะคะ เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยบ่นให้พ่อใหญ่สิเธอเราเหมือนบางครั้งโตโต้เองก็เป็นคนที่เหมือนมีลางสังหรณ์นะคะแต่ในความที่เราเป็นคนไทยความส่วนตัวของเรามันไม่ได้สูงไม่ได้จำกัดจำเขตมากเท่ากับฝรั่งสังคมฝรั่งความเป็นส่วนตัวสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเป็นเรื่องสำคัญจริงๆพ่อใหญ่ก็บอกว่าเธออย่ามาบ่นฉันนักเลยทีนี้เป็นห่วงแม่ส่งข้อความส่งอะไรไปทีนี้ให้พี่ชายดูแลใกล้ชิดคนที่เขาอยู่ใกล้แถวนั้น นะคะตอนนี้ก็นอนอยู่โรงพยาบาลนู่นค่ะ โตโต้ก็เลยบ่นให้นะสิคะฉันมีลาง ไม่ใช่เชิงว่ามีลางแต่เราความเป็นห่วงเราก็อยากได้ยินเสียงไง แม่ก็ว่าได้นะคะเหมือนโตโต้เองวันเว้นวันหรือว่าเว้น2 วันโตโต้ก็โทรไปเมืองไทยตลอดคุยกับแม่ตลอดนะคะ บางครั้งพ่อก็รับสายบ้างส่วนมากก็จะเป็นแม่เป็นหลักนะคะพอเราคุยกับแม่เราก็ เหมือนเราอยู่ไกลเราได้เติมกำลังใจเราเติมกำลังใจให้เขาด้วยเขาสู้กับความร้อนเขาเติมกำลังใจให้เราด้วยเราสู้กับความหนาว เพราะว่าเวลาตื่นขึ้นมาปุ๊บ บ้านเราก็เร็วกว่าทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็5 ชั่วโมงนะคะถ้าช่วงหนาวก็6 ชั่วโมงตื่นขึ้นมา7 โมงเช้าทางบ้านเราก็เที่ยงพอดีนะคะส่วนมากโตโต้ก็จะนับเวลาเพราะว่าแม่ส่วนมากก็ขายของขายก๋วยเตี๋ยวก็จะ รอเวลาให้แกถึงบ่าย2 โมง 3 โมงให้แก ว่างๆก่อนจริงๆก็ไม่ได้ขายดิบขายดีนะคะแต่ก็ส่วนมากแกจะว่างช่วงบ่าย3ไปแกจะนั่งเล่นหรือว่านั่งหลับก็ว่ากันไปนะคะคนแก่นะคะ เราก็เลยเคยชินนะคะเหมือนใกล้ชิดเดี๋ยวนี้ก็ บอกพ่อใหญ่โทรคุยกับแม่บ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่ะเงียบไป 2-3 วันปล่อยแกพักผ่อนอะไรก่อนปกติแม่ลูกเขาก็จะโทรกันบ้างนะครับเพราะว่าคนที่เป็นเหมือนโตโต้เนี่ยเป็นเกย์เป็นอะไรพวกนี้จะสนิทชิดเชื้อกับแม่นะครับ ทีนี้ได้ยินข่าวว่าแม่รถล้มเอาแล้วทีนี้เริ่มคิดได้นะคะนั่งซึมซอยง้อยอยู่นู้นทางนู้นค่ะ ก็เลยโอ๊ยไม่รู้จะว่าไงดีโตโต้ก็บ่นเป็นยกหนึ่งนะคะอดไม่ได้เนาะเราก็บ่นไปว่าแทนที่จะโทรถามแม่ว่าไปเที่ยวมาเป็นยังไงดินฟ้าอากาศทางนู้นไปเที่ยวสนุกไหมนะคะตอนที่ไปประเทศอิตาลีเพราะว่าไป เมืองเดียวกันกับที่โตโต้ไปปีที่แล้วช่วงเดือน ตุลาคมนะคะโตโต้ไปตอนนั้นก็10 วันนะคะทางอิตาลีคลิปทางอิตาลีก็ยังไม่ได้ลงหมดนะคะเดี๋ยวจะทยอยตัดลงให้แฟนคลับ FC ได้เห็นเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็แจ้งข่าวเรื่องนี้แหละค่ะไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะแม่ย่าก็ยิ่งเวลาอยู่คนเดียวลูกเต้าไปหาที่รายงานวันเกิดคนนู้นคนนี้ไปรวมตัวทีไรก็น้ำหูน้ำตาเล็ดกลัวแต่ได้ไปอยู่บ้านคนแก่แต่ทีนี้ถ้าเจ็บถ้าป่วยขึ้นมา ต้องให้หมอให้พยาบาลมาส่องเรื่อยๆดีไม่ดี ก็จะเริ่มประเมินแล้วนะคิดว่าโตโต้ก็คุยกับแฟนอยู่นี่ถ้าสมมุติว่า ไม่กลับมาดีแต่แกก็คิดว่าแม่ฟิตดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะร่างกายฟิตอยู่แต่คน86 87ถ้าล้มแรงจนถึงขั้นได้ผ่าตัด ทีนี้เริ่มคิดได้เริ่มกลัวแกบอกว่าขนาดพ่อของแฟนนะคะ8 9 90พอดีนะคะก็3 ปีที่แล้วโควิดโคโรนาถล่มทลายพ่อปู่ก็ขนาดแข็งแรงนะคะมาติดโควิด2 อาทิตย์ก็ ไปเลยค่ะนั่นแหละแกก็เริ่มนึกได้ทีนี้นั่งซอยงอยอยู่นี่ ไม่บ่นก็อดไม่ได้ก็อยากจะบ่นจะว่านิดนึงนะคะเราก็อยากจะรู้ความเป็นมาว่าเป็นยังไงยังไงนะคะไปเที่ยวแกตื่นเต้นไหมเพราะว่าหลายปีมาแล้วค่ะแม่ย่าไม่ได้นั่งเครื่องนะคะ ตั้งแต่พ่อปู่ เสียไป 2-3 ปีนี่แกเพิ่งได้ออกไปต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศนี่นะคะแต่ก่อนแกก็ไปกับพ่อปู่แต่ ตั้งแต่อายุเขา80ขึ้นมานี่เขาก็จะไปรถทัวร์เป็นกลุ่มคนแก่กลุ่มอะไรเขาจะไป ทัวร์ประเทศใกล้ๆเยอรมันบ้างเดนมาร์กอะไรพวกใกล้ๆนะคะแกก็จะไปเป็นกลุ่มของเขาไปเที่ยวของเขานะคะ นี่แหละค่ะตั้งแต่พ่อปู่เสียไปอะไรไปเพิ่งกล้าตัดสินใจแล้วก็ น้องสาวพ่อใหญ่กับลูกเขยกับหลานเขาหนักเขาก็เลยประเมินกันว่าอยากจะพาแม่ย่าไปก็ถามพี่ถามน้องทุกคนก็เลยพาแกไปด้วยเขาไป อิตาลีกันไป 5-6 วันนะคะ ก็เลย <coughs> นี่แหละค่ะกลับมาบ้านมาเกิดอุบัติเหตุเมื่อเช้านี้ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแต่โตโต้ก็คงจะอัปเดตอาการให้ฟังเรื่อยๆแล้วก็ จะคุยกับพ่อใหญ่ก่อนนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะก็ต้องประเมินกันไปถ้าได้ไปเยี่ยมก็จะได้ไปเยี่ยมนะคะเอา เรื่องหนึ่งกำลังจะนู่นจะนี่กำลังจะเดินทางไปหาฤดูร้อนเราก็เตรียมตัวจะไป เที่ยวกันบ้างอะไรบ้างนะคะช่วงนี้ก็ใส่หมวกสีส้มหน่อยนึงนะคะวันเสาร์ที่จะถึงก็เป็นงานใหญ่ของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์วันเกิดนายหลวงวันเกิดพระราชาของประเทศเนเธอร์แลนด์ กลางเมืองเขาก็ติดธงรอบเมืองธงทิวด้วยเหมือนงานวัดราคาแล้วก็จะมีเวทีคอนเสิร์ตใหญ่น้อยอะไรตั้งไล่กันมาตั้งแต่ สถานีรถไฟโบสถ์ใหญ่ สนามลานกลางเมืองตรงนี้นะคะเขาจะมีคอนเสิร์ตรอบเมืองก็ว่าได้นะคะส่วนมากก็ หน้าบาร์เกคาเฟ่เกมีอยู่ คาเฟ่เดียวก็เป็นเวทีใหญ่มีดนตรีเล่นถนนเส้นนั้นก็จะแน่นหมดทุกปีนะคะ ถ้ายังไงถ้าได้ถ่ายบรรยากาศก็จะถ่ายมาฝากแฟนคลับ FC ค่ะวันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ำหน่อยนึงอะไรหน่อยนึงนะคะเจออะไรสวยงามก็จะเห็นนอกบ้านบ้างนั่งคุยในบ้านบ้างผสมประสานกันไปสำหรับช่องโตโต้เองก็อาจจะไม่ตายตัวนะคะถ้าเรื่องราวที่จะคุยมันก็มีเยอะนะคะแฟนคลับ FC ก็ส่งมาให้เล่า หลากหลายเรื่องราวนะคะชีวิตคนเรื่องเล่านั้นมีเยอะอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละวันเราก็ใช้ชีวิตไปในแต่ละวันเราก็ต้อง เดินเหินดำเนินชีวิตมันก็ต้องมีเรื่องมีราวตลอดนะคะสำหรับชีวิตนี้ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเรื่องอาการของแม่ย่าเป็นยังไงในวันข้างหน้าด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ